ค่ะเรื่องราวในวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของเจ้าของกิจการท่านหนึ่งซึ่งมีปัญหาปวดหัวกับลูกน้องมาตลอดนะคะตั้งแต่ระดับหัวหน้าลงมาถึงระดับลูกน้องเลยค่ะเจ้าของกิจการท่านนี้เนี่ยเป็นเจ้าของกิจการบริการนะคะซึ่งแน่นอนว่าต้องใช้คนในการดำเนินกิจการเยอะมากและก็เป็นปัญหาที่เป็นปัญหาของเจ้าของกิจการบริการทุกคนแน่ๆอันนี้คุณหมอมั่นใจมากๆนะคะว่าจะเป็นปัญหาเดียวกัน คือเรียกได้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะต้องลงไปช่วยแก้เองนะคะจับมือสอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ตลอดเวลาซึ่งเป็นปัญหาที่ทำให้เธอเหนื่อยใจมากแล้วไม่สามารถปล่อยมือจากกิจการนั้นไปทำอย่างอื่นได้เลย จุดแตกหักก็เกิดขึ้นเมื่อเจ้าของกิจการท่านนี้ตัดสินใจครอบครองเป็นเจ้าของเพชร Guardian Diamond แล้วก็ตัดสินใจอธิษฐานขอกับเพชร Guardian Diamond ว่าขอให้ได้ลูกน้องที่ดีมีความรับผิดชอบและตัดสินใจทุกอย่างได้ในการงานโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาเธอตลอดเวลาเพื่อให้กิจการนั้นสามารถดันตัวเองไปได้และตัวเธอสามารถปลีกออกจากกิจการนี้เพื่อไปทำกิจการอื่นได้ แล้วเหตุการณ์บางอย่างก็เกิดขึ้นค่ะ เมื่อเซลล์ในทีมขายของเธอคนหนึ่งค่ะทำให้ลูกค้าระดับ วี ไอ พี โกรธแล้วก็ไม่พอใจมากๆถึงขั้นตัวเจ้าของเองเนี่ยต้องส่งกระเช้าไปกราบขอโทษกันเลยทีเดียวเหตุการณ์นี้ค่ะทำให้เธอต้องเรียกพนักงานเข้ามาคุยแล้วก็สร้างบทลงโทษขึ้นมาแล้วก็จริงจังกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าจะมีแนวทางปฏิบัติในการแก้ไขยังไง สิ่งที่เกิดขึ้นคือเซลล์คนนั้นตัดสินใจลาออกค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือเพื่อนๆในทีมที่มี energy ในแบบเดียวกันตัดสินใจลาออกตามเธอไปทีละคนจนกระทั่งสถานที่แห่งนั้นกิจการของเธอเหลือแต่คนที่มี energy บวกและแน่นอนเมื่อมีแต่คนที่มี energy บวกย่อมมีการเปลี่ยนแปลงในกิจการนั้นค่ะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือยอดขายที่เพิ่มขึ้นทีมใหม่ที่เข้ามาพร้อมกับ energy ใหม่ที่ทำให้สถานที่นั้นเกิดความเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะเรื่องของพลังงานเป็นเรื่องที่มีการถ่ายเทกันได้ตลอดพลังงานที่ดีย่อมส่งผ่านไปยังลูกค้าและเมื่อลูกค้าสัมผัสได้กิจการก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นในระดับที่ตัวเธอเองสามารถวางมือแล้วก็ไปทำกิจการที่สองได้อย่างที่เธอตั้งใจ และนี่คือผลลัพธ์จากเจ้าของ Guardian Diamond ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงกับกิจการที่ตัวเองได้ทำค่ะ นัดหมายวันและเวลาเพื่อทำ session พิเศษส่วนตัวกับคุณหมอเพชรเพื่อค้นหาเพชรผู้พิทักษ์ Guardian Diamond เม็ดที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณได้ที่ ไลน์ at BWitching Diamonds ค่ะ